เอาล่ะท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ทุกคน อย่าลืมช่วยกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปที่ประมาณเยอะนะ ให้ฉันนั้นถึงยอดเดียวนะ ยอดวิวเลยนะ แต่ก่อนอื่นมาแมปก่อนนะ มาตรงนี้นะ แล้วไปนั้นนะ คุณเสกไอ้นี่มา แล้วก็คุณนั้น คุณสามารถนั่งรถได้นะ แต่มันต้องหลาย มันมีที่เธอนี่ แต่คุณยังมี ถ้าไม่มียาประหารนะอื่นๆ นี่นะ คุณก็สร้างสิ เครื่องบินนะ สร้างรถด้วย รถเครื่องบิน รถทหาร เรือ เครื่องบิน รถไฟ รถไฟนะ แล้วก็มีรถไฟของเยอะนะ ตุ๊กแกคือสัตว์ ตุ๊กแกมันทำอะไรได้นะ ถ้ามีวูบ็อกนะ เอพิกวูบ็อกขนาด สร้างไว้งั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นก็นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นได้นะ ที่แรงบันดาลใจกับของฉันนะ มันเป็นฉันสร้างไง ฉันนั่นแหละสร้าง สร้างคนเดียวเลย แต่ว่ายังไงหนึ่งหนึ่งก่อนนะ ยังไงอ่ะ ถ้าเราไอ้นี่แบบห่วงเหล็กนี่นะ ห่วงเหล็กนี่นะ แล้วก็ถ้าเราสำรวจเรือ ถ้าแมปน้ำนี่นะ แมปน้ำอ่ะ ให้คุณนั้นทำการ แต่ว่าเรือ อาจจะเริ่มเรือ เรือที่ใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่านะ แล้วก็คุณจะสามารถเสกไอ้นี่ได้นะ เสกไอ้นี่ได้ ซึ่งมันใหญ่มากเลยนะ แต่อยากเป็นของเป็นส่วนหนึ่งของเรือ แต่อย่างหนึ่งอะนะ แล้วก็มีคนซับนะ อยากให้มีคนซับสไครบ์เยอะจัง โอเคนะ ฉันอยากให้พอหน่อยนะ อยากมี ใช่ครับ อยากมีคนซับสไครบ์เยอะๆ
เอาสี่ไม้นะ คนละสองไม้นะ เอาสี่ไม้ครับ
เกือบตายเนี่ย ช่วย subscribe ด้วยนะ กดที่ ช่วย subscribe แล้วก็กดติดตามเลยนะ ใช่นะ กดติดตามกด subscribe นะ ใช่นะ อย่างนั้นเลย แต่อยากที่มีคน subscribe เยอะนะ ให้ทุกคนนั้น subscribe ทุกคนไว้เยอะ
มีความหอมกลิ่นพริกไทย
โอเคนะ
เค็มนัวๆไม่ติดหวานด้วยอร่อย
โอเคน่าจะจบแล้วนะ แต่ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ ถ้าสมมุติว่าเรือมัน รั่ว รั่ว เจ้าเรือมันรั่วจริงๆอะ เรือจมน้ำ
ตอนแรกอะ
ถ้ากูมาบอก
เดินเลยเพราะว่าน่าจะกินยากพอเห็นเขาแบบว่าอาจจะทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบว่ากินง่าย
คุณอยากให้คุณนั้นอยากจะนั้น subscribe ให้ช่วย ทุกท่านดูอยู่นั้นต้องกด like แล้วกด like ให้รัวๆ subscribe ให้รัวๆและรัวๆก็ตั้งอีกเลยนะ รัวๆ ต้อง subscribe ที่ให้
เออมือเลยแล้วกันนะ
เอาแล้วนั่นฉันจะบอกอีกนะบอกครั้งสุดท้ายอีกนะ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายว่า
เออเปื่อยมากเปื่อยโคตรเปื่อยอะแล้วซอสดีมากซอสแบบหวาน
โอเคนะข้าจะให้ทุกคนนั้น subscribe ให้เยอะๆเยอะๆ ต้อง subscribe เยอะๆกด ติดตาม subscribe ด้วยนะ จบ